สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์
สวัสดีคร บ ครับ แมว
สิงโต <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ
<laughs> ครับ
ก็จะมาถึงคิวของท่านละในการพยากรณ์ดวงรายปีประจำปี 2560 ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
ใช่แล้วครับ อืม ใช่แล้วครับผม
17 สิงหาคม
อืม
จนถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับ
ถูกครับ
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้อ่าน2รอบละอีวันที่เนี่ย
<laughs> เอออีวันที่คืออ่านผิดมาแล้ว2รอบด้วยกันนะครับ
โอเคชาวลัคนาราศีสิงห์
อืม
ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกๆลัคนาราศีที่จะได้ฟังเหมือนกันเลย
ว่า
การดูดวงรายปีต้องดูทั้งราศีและลัคนา
หืม
ลัคนาใช้ตอนไหนลัคนาใช้ตอนที่คุณอายุ 25 ปีขึ้นไป
ครับผม อย่างเช่น 25 ปีกับอีก 1 วันนะครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม
<laughs> ก็คือลิงก์อยู่ข้างใต้นะครับให้ไปดูที่ลิงก์นั้น
อืม
แล้วก็ไปดูว่าไปพิมพ์หรือว่าไปตรวจเช็คดูว่าวันที่คุณเกิดเดือนที่คุณเกิดปีที่คุณเกิด
แล้วก็เวลาที่คุณเกิด
เวลานี่คือสำคัญเลยจะเป็นตัวคำนวณลัคนาให้คุณถ้าคุณได้ลัคนาไหนแล้วคุณก็ไปดูในเทปนั้นด้วย
ใช่ครับผม ใช่ครับ อือฮึ
อาทิเช่นคุณอยู่ที่ราศีสิงห์คุณเกิดราศีสิงห์
อา
ลัคนาเป็นลัคนามังกรคุณก็ต้องไปดูที่ราศีมังกรด้วย
ถูกต้องแล้วครับ แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาคำพยากรณ์ของทั้งตัวราศีและทั้งตัวลัคนาเนี่ยมาบวกกัน
แล้วหาร2
แล้วเอาหาร 2 นะครับ
ก็คือเวทน้ำหนักคำพยากรณ์ระหว่างมังกรกับสิงห์สมมุตินะครับ
ใช่แล้วครับ
สมมุตินะฮะไม่ใช่ว่าลัคนาราศีสิงห์ต้องไปดูมังกรตลอดอันนี้คือการสมมุตินะคุณต้องไปดูกันเองว่าคุณลัคนาอะไร
ไม่ใช่นะครับ อืมๆ ใช่แล้วครับผม
นะครับแล้ววันนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ผมก็จะพยากรณ์เหมือนเดิมครับ 5 เรื่อง
ยังไงครับ 5 เรื่อง
งานเงินรักสุขภาพโชคลาภ
อาใช่แล้วครับ
บางทีท่านอื่นๆอาจจะดูจากราศีอื่นมาแล้วโอเคมันก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละวะ
<laughs> ไม่เหมือนเดิมเพราะมีแป๊กหลายมุกครับ
หลายมุกแล้วนะฮะ
อา
ก็เริ่มเลยไม่ให้แกเป็นการเสียเวลา
เป็นการน่ารำคาญครับ <laughs>
มาก เรื่องของการงานเช่นเคย3แบบ3สไตล์พนักงานเงินเดือน
นั่นก็คือ อา
เจ้าของกิจการ
ครับ
และก็พนักงานของบริษัทพ่อแม่
หือ
คนว่างงาน
อ๋อคนว่างงาน
นะครับ
โอเคครับ
ปึ๊บ
สำหรับผมนะครับไพ่ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่ใส
ทานพาเลนส์
นะครับ Transparent
ทาโร่ของผมก็จะเป็น77ดอ78ดอ
นะครับ ครับ ไม่ใช่ New Vision ก่อน
New Vision ลืมไพ่ New Vision
นะครับ
มา เริ่มที่ ไตรมาสแรกของพนักงานเงินเดือนกันครับ
ครับผม หยิบขึ้นมาปั๊บ
ไพ่อะไรอ่ะ 9ถ้วย
9ถ้วยกับคนไม่สมหวังครับ
กับคนที่นั่งพิงถ้วย
7ถ้วยกับคนไม่สมหวังดีกว่า
เหมือนมันนั่งกันอยู่3คนเนอะ อยู่มุมนั้น
เหมือนลักษณะประมาณนั้นเลย
<laughs>
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมมันคือความหมายของมันก็คือบอกว่า
ว่า
ขอให้คุณนะครับผม
ครับ
คิดอะไรให้เยอะคิดอะไรให้กว้างอย่าทอดทิ้งสิ่งที่เรียกว่าจินตนาการของคุณไป
มโนเยอะๆ
มโนเยอะๆถึงแม้ว่าการมโนอาจจะไม่ใช่ อาจจะแบบทำไม่ได้ก็ตามแต่ขอให้คุณอย่าทิ้งสิ่งที่เรียกว่าความฝันไปนะครับ
ครับแล้วจะทำให้หน้าที่การงานดีขึ้น
ถูกต้องแล้ว
ในช่วงไตรมาสแรก
ครับ
มาถึงไตรมาสที่ 2 ของ
ต่อมา ใช่แล้วครับสำหรับไตรมาสที่2เนี่ยของผมเป็น10ถ้วย
The Fool ครับ
สำหรับ10ถ้วยและ The Fool เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ทำความรู้จักกับคนมากหน้าหลายตา
จะดี
แล้วจะดีนะครับผมอาจจะดูเป็นคนที่อาจจะใส่ดีมากผิดปกติ
คนชอแล
ก็ทำไปเถอะครับ
เป็นคนชอแลในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
นะครับผมก็เขาบอกว่ามันจะทำให้การงานดีขึ้น
นะครับ นะครับมาดูในไตรมาสที่3ดูซิว่าชาวลัคนาราศีสิงห์จะเป็นยังไง
นะครับ เขาบอกว่าของผมเป็น2เหรียญนะ ครับ
Nine of Wands ครับ
สำหรับ Knight of Wands และ 2 Knight of Wands นั่นแหละครับ
<laughs> พูดยากซะเหลือเกิน
Knight of Wands and 2เหรียญเขาบอกว่าในช่วงนี้เราอาจจะต้องมีการเลือกบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิต
เออ
การงานของเรา
เออ
เช่นเราบอกว่าเราอาจจะทำแผน B แล้วดีไหมทำแผน A แล้วมันดีไหมเราอาจจะต้องเลือกแต่เขาบอกว่าไม่ว่าจะทำแผนไหนไปก็ตาม
ครับ ครับผม
มันดีทุกอย่างครับผมขอให้เรามุ่งมั่นและตั้งใจทำมันไว้ครับ
โอเคมาถึงไตรมาสสุดท้ายของปีของสำหรับพนักงานเงินเดือนของชาวลัคนาราศีสิงห์กันครับ
ครับผมของผมเป็น Thunderbolt ครับผม
10
Tower ครับ
ถ้วย
อุ้ย แบบนี้ไม่ work แล้ว
ดีไหม ไม่ work ใช่ไหม
แบบนี้ไม่ work แล้วนะ เพราะบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยทางบริษัทอาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและอาจจะทำให้เราต้องเลือก
โดนตัดโบนัสไหม
ยัง
อย่าเอายังไม่ถึงเรื่องการเงิน
นะ ยังไม่ถึงเรื่องของการเงินแต่เขาบอกว่าในช่วงนี้ ชีวิตในบริษัทจะอยู่ยากเป็นพิเศษครับ
คือมันจะมี2ฝ่าย
อาจจะมี3อาจจะมี4ก็ได้
อ๋อมีหลายฝ่ายเลยแหละเอาเข้าไป
เฮ้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องแบบ
เลือกสักฝั่งหนึ่ง
เลือกสักฝ่ายหนึ่งแล้วอยู่ให้เป็นครับ
<laughs> โอ้ยตายละ
คือบางครั้งอะงานยากไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่บอกว่า
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากจัง
จริงครับผมเพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะครับ
นะฮะ มาดูสำหรับเจ้าของกิจการกันบ้างเจ้าของกิจการที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ในปี 2560 ครับ
ของผมเป็น6 กระทา
ไตรมาสแรกของผมเป็น The Star
ครับผมความหมายคล้ายๆกันกับอีเมื่อกี้เลยเขาบอกว่าอย่าทิ้งสิ่งที่เรียกว่าความหวังอย่าทิ้งสิ่งที่เรียกว่าความฝัน
อ๋อ พนักงานเงินเดือนเนาะ
นะครับ ถ้าคุณ เขาบอกว่าอะไรอะฝันให้ไกลไปให้ถึง
เออ
นะครับ ลักษณะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นแล้วคุณคิดไอเดียอะไรได้ คิดและอย่าลืมทำมันด้วยนะครับ
ก็เหมือนที่หมอเมทเคยบอกว่าถ้าคุณว่าฝันไว้20 ให้คุณฝันไปเลย40
อืม ใช่ครับผม
อย่างน้อยถ้าคุณทำไม่ถึงคุณอาจจะได้สัก18 19 20ก็ยังถือว่าเฮ้ยถึงว่า
เออ แต่ถ้าเราฝันไว้สัก20นะครับผม เราก็ทำได้แค่อาจจะ 10
10 ไม่ work ไม่ work ถ้าฝัน 20ทำไปเลย40 ถึงมันจะทำไม่ถึงเป้ามันก็ยังได้ครึ่งหนึ่งไง
ใช่ ถูกฮะ <laughs> เออ อารมณ์ประมาณนั้นครับ
อ่ะมาถึงไตรมาสที่2
ของผมเป็น7คทาครับ
8คทาครับ
อุ้ยทำไมฟันมันดูแล้วมันดูแปลกๆกันจังเลย เห็นว่าจะเห็นว่ามีคนนึง
พุ่งคทาขึ้นไปปักอยู่ข้างบน
เออฮะ แต่มีอีกคนนึงเหยียบกระทาอยู่ด้านบน
ไต่ขึ้นไปอีก
แต่ก็ต้องรับมือกับกระทาอีกหลากหลายอัน
โอ้เหนื่อยจัง
ทำไมมันดูกระทาเยอะจังเลยอะ
งานเยอะมีคนเอางานให้คุณถาถมเข้ามางานคุณก็เยอะอยู่แล้ว
ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้คุณยิ่งอยู่ระดับสูงมากเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ยิ่งดีลกับคนที่ระดับ คือมีเขาเรียกอะไรดีอะมีตำแหน่งสูงมากเท่าไหร่มี power สูงมากเท่าไหร่
มี power มี power
คุณจะยิ่งรับมือยากมากเท่านั้น
โอ้
บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะลองเปลี่ยนใหม่ไหมเปลี่ยนแบบจากปกติดีลงานกับคนที่ระดับใหญ่ระดับโตเท่านั้น ลองเปลี่ยนมาเป็นดีลกับคนที่ระดับเล็กลง
ลดลงมาหน่อย ลดลงมาหน่อย
อาจจะทำให้งานเนี่ยสามารถผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ
ไม่ต้องไปคุยกับหัวหน้ามัน ให้คุยกับระดับรองบอสลงมาหน่อย
เออ เออ อะไรประมาณนั้นครับ
นะครับ โอเคจะ work ขึ้น
ใช่ครับ
มาดูไตรมาสที่3ครับ
Knight of Swords ครับ
Knight of Cup เอ้ยไม่ใช่ Page of Cup หรือเปล่าตัวนี้
Knight of Swords and Page of Cups นะครับ
ครับ
ช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของการ
การ
แทงข้างหลัง
อุ้ย
อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดูน่ากลัวมากๆนะครับผม ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ย คนที่ต้องระมัดระวังมากๆในช่วงนี้คือคนที่มีอายุมากกว่าเรา
โอ้
นะครับ ยังไม่อยากกำหนดเพศว่าเป็นเพศไหน แต่ต้องระมัดระวังคนที่มีอายุมากกว่าเราเข้าไว้นะครับผม
อือฮึ
ใช้คำว่าระวังไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ นอกนั้นก็ไม่เป็นปัญหาอะไรครับในช่วงนี้
โอเคเรียบร้อยไปครับต่อไปไม่ถึงไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่4ดูซิว่าจะลืมตาอ้าปากกันได้ไหม
ไตรมาสสุดท้าย ของผมผมว่าได้นะ
อ้าวได้อยู่เอา The Hermit มีความหวังละ
The Hermit เป็นความหวังของผมเป็น6เหรียญนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์เก่าๆ
ความ ครับ ครับ
นะครับสำหรับ6เหรียญและ Hermit สิ่งที่บอกก็คือว่า คุณลองย้อนกลับไปไหมลองย้อนกลับไปดูว่าเมื่อก่อน คุณเคยทำงานแบบไหน
ครับ
นะครับลองเอาวิธีการทำงานแบบเดิมๆมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบัน
อือฮึ อ๋อ
มันอาจจะทำให้งานดีขึ้นก็ได้คนบางคนอาจจะมองแต่ว่าต้องได้แต่การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้นสิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆ
ครับผม ครับผม
แต่กลับลืมไปมองไปว่าในอดีตเราก็เคยมีสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
โอเค
นะครับ
เรียบร้อยไปครับสำหรับเจ้าของบริษัทนะมาดูกันในส่วนของบริษัทพ่อแม่กันบ้าง
ใช่แล้วครับผม
คนว่างงานนะครับในไตรมาสแรกเป็นยังไงบ้าง
ว้าบ
ว่างานค่ะ
อย่างกรณีว่างงานกรณีเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยเรียกว่าว่างงานไหม
ก็มีงานทำอยู่นี่ก็สามขอสมกไม่ใช่เหรอ
อะไรครับ
ขอสามีกินไง <laughs> อ้าว Knight of Wands ครับ
ของผมเป็น dad ครับ
วาดไม่ใช่แวน เดทไม่ใช่แดด
dad ไง dad
โอเค
นั่นแหละครับจะเห็นว่าอีเดทเนี่ย
ครับผม
เคียวมันพาดคอพอดีฟิบเลย เห็นนะ
เห็น
เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะหวังอะไรไว้ก็ตาม
จ้ะ
อย่าหวังสูงเกินไปครับช่วยประมาณตัวเองด้วย
นะครับ
นะครับมีโอกาสที่จะชวดงานสูงกรณีที่ ว่างงาน
โอเค
นะครับ
มีโอกาสชวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสียงเงียแม้ว่ากาจอกลุ่ม
ดีครับครบเลยครับ
<laughs> ต่อไปในไตรมาสที่2ครับ The Tower ก็ยังไม่ work นะ
ของผมเป็น Hangman
ผมจะบอกว่าเกิดใหม่
ผมว่าเกิดใหม่เหอะ
<laughs>
คือเป็นดักแด้ปกติแล้วดักแด้จะต้องเป็นผีเสื้อต่อใช่ไหมครับ แต่อันนี้ผมว่าดักแด้น่าจะ
มันจะฝ่อ
มันจะฝ่อไม่ก็ นั่นแหละไม่เหลือไม่รอดหรอกครับผม แล้วสำหรับประมาณนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเลยคือหางานทำให้ได้ตั้งแต่ไตรมาสที่1นะครับ
มาดูไตรมาสที่3ถ้าหาไม่ได้ที่1 2ไม่ได้มาดู3นี้จะได้หรือเปล่าเนี่ย The World ครับ
Empress ครับ
ได้อะ
ได้แน่ๆครับผมเพราะว่าทั้ง The World และ Empress แปลว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
ได้ที่ไกลๆไหมดูมันดูไกลๆ
ไม่ต้องถึงขนาดไกลๆก็ได้ครับผมแต่ใช้คำว่าความเป็นอยู่ที่ดี แค่นี้ก็พอแล้ว
โอเคเนาะ
นะครับ
โอเคไปดูในไตรมาสที่4ครับ
แต่พูดไว้หน่อยก็ได้ว่าสำหรับใครที่อยากทำงานต่างประเทศ
มีโอกาส
ช่วงนี้มีโอกาสสูงนะครับ
ไตรมาสที่ 4 The Emperor มาละได้เป็นราชาบ้างละ
ไตรมาสที่4 ของผมเป็น Ace of Wands นะครับ
มึงมีงานแน่นอน
มีงานแน่ๆยังไงคุณต้องได้งานในช่วงนี้แน่ๆครับผม
ใครที่ตกงานมาทั้งปี
ไม่รู้จะพูดอะไร
ไตรมาสที่4ได้งานครับจบ
จริงๆ3ก็ได้แล้วนะ
จบจบ
จบ
ในเรื่องของงาน
ดูเขาจะเริ่มขี้เกียจ
สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ
นะครับ
มาถึงเรื่องของการเงินกันบ้างว่าจะเป็นยังไง
ครับ
รอบนี้ใช้ไพ่ Cat อะไรนะ Medical Cat
Magical Cat Mystical not magical
Mystical Mystical Cat
Magical นี่ดูแบบเป็นสาวน้อยเวทมนต์
โอเค มาเริ่มกันที่เรื่องของการงานในไตรมาสแรกของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำปี
ยังจะงานกันอีกเหรอครับ
2500 เงินครับ
<laughs> ไม่เอาแล้วผมเริ่มเอียนงานแล้วนะ
2560 ครับ มันอ่านหลายเทปแล้วมันงง ในไตรมาสแรก Five of Fire ค่ะ
อีก แล้ว
Five of Fire มันก็มาบ่อยซะเหลือเกินไพ่ใบเนี้ยในคืนเนี่ย
อีไพ่ใบเนี้ยมาทีไรนะคุณออมสินก็พูดชื่อผิดทุกทีเลย
คือตัว V กับตัว R มันใกล้กันไง
โอ้
เออ เอา
นะครับ มาดูบ้าง ลักษณะของไพ่ใบนี้นะครับเขาบอกว่า ในช่วงนี้การเงินนะครับผมต้องเก็บไว้ให้ดีๆเพราะมีโอกาสสูงที่อาจจะโดน
จ้ะ จ้ะ โกง
หนึ่งโดนโกงมี
เออ
นะครับผมโดนแย่งชิง
เออ
นี่อาจจะพูดประมาณว่า
โดนลักขโมยไหม
โดนลักขโมย
มีไหม
ยังไม่อยากให้คิดในทางลบขนาดนั้นอ่ะ
ยัง เงินหายเงินหาย
แต่ก็พูดว่ามีเกณฑ์ที่อยู่ดีเงินจะหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
เออ โอ้ยเออเอา
พอแล้ว
โอเค
จบ
มาถึงไตรมาสที่2ครับ
เปลี่ยน
อย่าลืมนะไตรมาสแรกมีโอกาสเงินหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
น่ากลัวฟังดูแล้วแบบแปลกๆเนาะ
Knight of Fire
ของผมเป็น Temperance ครับ
คุณจะ <laughs> เสียเงินเพราะการชุมนุมหรือเปล่า
เสียเงินเพราะการชุมนุมเหรอช่วงนี้อาจจะมีการออกเที่ยวบ่อยเที่ยวคือไม่ใช่เที่ยวกลางคืนนะอาจจะมีการออกนอกบ้านหรือสังสรรค์
ประชุมสัมมนา
งานสังสรรค์อะไรประมาณนั้น
เออ โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลการเงินของตัวเองเนาะ
ในช่วงไตรมาสที่ 2อยู่ไตรมาสที่3ครับ
ครับ
เงินจะหมดไปกับอะไรเนาะ Five of King ครับ
Page of Cup ครับ
ครับผม
เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเราอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ความสวยความงามมากเป็นพิเศษ
สปา
มีอะไรอีก
ก็หมดแล้ว
โบท็อกอะ
โบท็อก
มีอะไรอีก
ไม่รู้
จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ
เข้าคลินิกผิวพรรณ
โอ้
อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วครับผมดีไม่ดีนะครับอาจจะไม่ใช่แค่คลินิกหรือผิวพรรณอาจจะเป็นในเรื่องของการจัดสรรเครื่องแต่งกายใหม่ยกชุดใหม่
เออ
นะครับ
ถ้าเป็นฝ่ายชายก็เข้าฟิตเนสดูแลรูปร่างอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วครับ
ให้ดูดี
หรือวิตามินก็ได้อะ
เออมา
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
จะมีค่าใช้จ่ายกับอีพวกนี้เยอะ
ดูค่าใช้จ่ายเยอะเนาะ
ต่อไปนิวไตรมาสที่4ครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำปีนี้ 2560 Five of Kitten ครับ
ครับผม ของผมเป็น3เหรียญ
ครับผม
ดูท่าทางในช่วงของไตรมาสนี้ไตรมาสสุดท้าย ของที่อยากได้ น่าจะหมดแล้วละมั้งครับ ไม่มันก็ยังอยากได้เทียนอยู่เห็นไหมอีเมลยังอยากเล่นเทียนอยู่
เออ
แต่จะเห็นว่าภาพของผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าเขาหยิบแค่เหรียญออกมาเหรียญเดียว
เออ
จากทั้งหมดมี3อย่าง
ก็คือใช้จ่ายประหยัดลง
เพราะฉะนั้นใช้จ่ายประหยัดลงครับช่วงนี้ดูแล้วจะมีเงินเก็บนะครับเอ้ย
ดูดีแล้ว โอ้ อุ้ยเก๋ไปอีก
จากที่ถลุงทิ้งมา
ทั้งปี
ทั้งปีเพิ่งจะนึกได้นะว่าควรเก็บ
อุ๊ยตายแล้วฉันต้องเก็บเงิน
นั่นแหละ
มา ต่อไปเรื่องของความรัก
ทำเสมือนเชียวครับ
เรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็น2แบบก็คือโสดและมีคู่นะครับไพ่ความรักก็เช่นเคย
อือหือ
Happy Tarot จากปีที่แล้วก็เราก็ใช้ถึงปีนี้
จริงเหรอ
จริง
โอ้
จำได้อยู่อีไพ่ป๊อกกุ้งป๊อกกี้เนี่ย
อีใบปอกกี้
นะฮะ
ครับ
มาเริ่มกันเลยที่ความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำปี 2560 ครับ
เรื่องของความรักเริ่มจากคนโสด
คนโสดไตรมาสแรก
ทำไมผมดูผมไม่ค่อย work เลยล่ะ
The Magician ครับ
Magician กับสี
สีอะไรครับ
่ดาบ
work ไหม
เขาบอกว่ารู้มากครับรู้วิธีการจีบหรือวิธีการคบอะไรยังไงแต่
อีเจ้าทฤษฎี
นกวะ <laughs> เห็นนกวะนกข้างบนนี่อยู่นี่เลยนกตัวโตโต
นกโตโตบนหัวมึงค่ะ <laughs> สนุกได้ ไตรมาสที่2หัวเราะยังสะใจไม่
นกอีกวะ
Queen of Swords ค่ะ
เป็น Wheel of Fortune ครับ
โอเค
ถ้าพูดบอกว่า
เกือบมีนกนั่นน่ะ
ไม่รอบนี้นกจริงๆนกเขาบอกว่า Queen of Swords เนี่ย Queen of Swords เขาบอกว่าช่วงนี้จะอารมณ์แปรปรวนบ่อยอยากมีแฟนไม่อยากมีแฟนบ้างคือแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วนกค่ะ
นกอีกเช่นเดิม
นกอีกแล้วนะครับ
มาดูในไตรมาสที่3ดูเซ
เฮ้ยบางคนเขาไม่เข้าใจว่านกแปลว่าอะไรอ่ะ
ชวดนะฮะ <laughs> หนูอะ
หนูปะวะ
<laughs> ช่วยไปทุกอย่าง
นะครับโอเคต่อมาเป็นของผมเป็น King of Wands ครับ
ไพ่ปิดตา2ดาบครับ
ชี้หายอีกแล้ว
ไม่ได้อะ
ทำไมดูไม่ได้อะไม่ได้ตลอดเลย
คนโสด รู้สึกว่าจะยาวเลยนะเนี่ยตั้งแต่เดือน1ถึงเดือน9แล้วตอนเนี้ย
คนราศีสิงห์นี่ไม่ work นะเนี่ยก
เรื่องความรักในัปี 2560
บความรักในปีนี้ สุดท้าย
ไตรมาสสุดท้ายโอ้ยได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเอกา
แต่ของผมเป็น Ten of Cup
ไปอยู่กับครอบครัว
Ten of Cup ขึ้นมาเป็นอะไรล่ะเขาบอกว่ามีคนเข้ามาอยากจะเข้ามาหาคุณแล้วแต่เหมือนคุณโสดมานานมากคุณเลยเริ่มชินกับชีวิตโสดเขาแล้ว
เริ่มด้านอ่ะ
เริ่มด้านหน้าเหรอครับ
ความรัก หัวใจเริ่มแข็งแกร่ง
อ๋อหัวใจเริ่มแข็งแกร่งวิชอบคำนี้อ่ะ วิฟังดูแบบซื้อ
อ้าวต่อไป
ครับ
ถึงอะไรนะคนมีคู่ในไตรมาสแรก
สำหรับราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์
มา
6ดาบ
7ดาบจ้ะ
โอ้6ดาบกับ7ดาบ
เป็น13ดาบ
เก่งมากอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ป่ะ
แบบนี้ได้ A แน่ๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ป่ะ
โอ้ย6ดาบกับ7ดาบเป็น13ดาบ13ดาบทำอะไรได้น่ะ
<laughs> ไม่รู้ดิ
เขาบอกว่าช่วงนี้ความรักของคุณจะค่อนข้างดูไม่หวือหวาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือทั้งสองฝ่ายต่างมีความลับแก่กันแต่เขาว่าความลับเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอาจจะต้องแบบ ไปมีคนอื่นเนาะ แต่ช่วงนี้โลกส่วนตัวแต่ละฝั่งคือสูงสูงมากที่สุดครับ
มา แต่เขาไม่ได้มีคนอื่นนะ
ไม่แน่ว่ะ
ไม่แน่ว่ะ
เขาบอกว่าความลับเฉยๆแต่ไม่ได้บอกว่า
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไตรมาสที่ 2 3 4ดาบ
Lover ครับ Lover and สี่ดาบ ช่วงนี้ความรักนะครับใช้คำว่านิ่งๆดีกว่ายังรักกันอยู่
เออ
แต่แค่เหมือนไม่แสดงออก
มันจะเข้าสู่สภาวะเฉยชาป่ะวันนี้
ดูเย็นชา
เออ
มากอะรู้สึกความรักของราศีสิงห์ไม่ work เนาะ
ไม่ work ไม่ work ในปีนี้จริงๆ
ปกติแล้วราศีสิงห์จะปังตลอดนะ
ไตรมาสที่3ครับปังพินาศอะสิ
<laughs> ดูดิขึ้นมาแต่ละอัน10ดาบอย่างเงี้ย
The World
โอ้ The World กับ10ดาบขึ้นมามันแปลว่าจะทำอะไรก็ไม่ถูกใจอีกฝ่ายหนึ่งครับ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ตามอีกฝั่งหนึ่งก็ อารมณ์นั้นอะ
แค่ตดยังผิดอะ
มันก็ผิดอยู่แล้วว่าตดเนี่ย
แค่หายใจยังผิดโคตรผิด อ่ะ
ไปต่อสุดท้ายมันต้องดีขึ้นสิ
บางทีเขาตดขำๆก็สึกไปก่อนก็อีก อ่ะ <laughs> King of เหรียญไม่รู้เลยว่าตดขำๆตดจริงจังวะ
9ถ้วยครับ
ราชาเหรียญครับ
9ช่วย9ช่วย9ถ้วยกับราชาเหรียญนะครับผม9ถ้วยกับราชาเหรียญเขาบอกว่าในช่วงนี้ สถานการณ์ดูเหมือนดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
นะครับแต่วิธีการทำเขาบอกว่า
เขียนเช็ค
อยากจะพูดว่าแอบถูกอ่ะ
เออ
เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับผมมีอะไรก็ตามคือมีเงินเก็บใช่ไหมมีเงินอะไรมาหยิบออกมาใช้เอามาเปย์มัน
เอาเปมัน <laughs>
นะครับเปย์มันเปย์คืออะไร
มันคือคู่ของใจไปให้มันให้หมด
เปย์คือการจ่ายเงินครับผมอาจจะแบบอาจจะซื้อของให้นู่นนี่นั่นให้นะครับแล้วจะทำให้สถานการณ์ในความรักดีขึ้นเขาเรียกว่าหาของขวัญให้บ้างวาเลนไทน์ไม่ได้ให้ก็ให้คริสต์มาส
เออ เรียบร้อย เออ
นะครับ
โอเค เรียบร้อยไปสำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับสำหรับปี 2560 ดูไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่แต่ก็ยังสามารถประคับประคองได้ตั้งแต่
ใช่แล้วครับ ดูไม่ค่อย work อ่ะ
ช่วงไตรมาสสุดท้าย
ใช่ครับผมเพราะถึงแม้เขาคือชีวิตคนรักอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องหวือหวาหรือว่ารักกันตลอดเวลาเนาะ
ครับ
มันอาจจะมีช่วงเวลานิ่งๆบ้าง
มาดูกันเรื่องของสุขภาพกันบ้างครับ
ครับ
สำหรับผมคือใช้ไพ่ไก่อาทาโร่ในอีกหนึ่งชุด
อุ้ย ดูเว้นช่วงไว้นานนะครับ
<laughs> นั่นได้ถึงแล้วเห็นไหม
เก่งครับทอนแหล
ไตรมาสที่ 1
ทอแหล The Star ครับ
Nine of Water
Nine of Water and the Star นะครับ
โรคเรื้อรังจะมีทางออก
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
สำหรับผมพูดว่า สำหรับตรงนี้เนี่ยใครที่เป็นโรคอะไรอยู่นะครับจะเห็นหนทางการรักษา
อ้าวแล้ว
ที่สามารถรักษาได้
มัน
มันไม่ต้องถึงขนาดเรื้อรังก็ได้ไง
โรคอะไรก็ได้อะ
โรคอะไรก็ได้
เออ
นะครับใช้คำว่าทุกอย่างมีทางออกครับเพราะฉะนั้นสุขภาพคือดีๆในช่วงนี้
จะมีทางรักษานะครับ
ครับ
อ่ะ เลิก
เลอ
ไตรมาสที่2ครับ
Hangman ครับ
Fire of Air ครับ
Fire of Air and Hangman นะครับ
เป็นไงฮะ
คือผมอยากรู้ว่าปกติแล้วอาการเมารถเมาอะไรพวกเนี้ย
เมาเครื่องบินเหรอ
มันสามารถเป็นหายๆได้เปล่าวะ
เป็นได้
คือคนที่ไม่เคยเป็นได้ไหมอ่ะ
เป็นได้
ช่วงนี้อาจจะเกิดอาการมึนวิงเวียนศีรษะปวดหัวเยอะมากเป็นพิเศษโดยเฉพาะ
โดยไม่ทราบสาเหตุ
ใช่โดยเฉพาะจากการเดินทาง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบอ่านหนังสือในรถ อาจจะ
ปกติอ่านได้นะหลังๆอ่านไม่ได้อย่างเงี้ย
อะไรประมาณนั้นครับผมช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยครับ
เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเป็นพวกสายตาสั้นสายตายาวหรือเปล่า
อาจจะเป็นไปได้เนาะสายตาสั้นสายตายาวเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองถ้าเราเกิดอาการพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เช็คในเรื่องของ
นะครับ
ระบบประสาทละเช็ค สายตาด้วย <laughs> ระบบประสาท
ระบบประสาทตา อะไรอ่ะ ประสาทป่ะเนี่ย
นิดนึง
มาดูไตรมาสที่3ครับว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
Awakening ครับ
แดดครับ
อ่ะ
แย่แล้ว ฟังชื่อเดนี่ไม่เพราะเลยเนาะ ครับแล้วก็ต้องดูเคียวก่อนว่าเคียวไปถึงตรงไหนเคียวเหวี่ยงไปที่สภาวะช่วงแขนไปถึงสภาวะช่วงหัว
ปวดไหล่อย่างนี้ไหมช่วงนี้
นะครับ จะมีช่วงปวดอย่างเงี้ยตรงช่วงเนี้ยจะปวด
ชา
ทั้งแถบเลยอาจจะมีอาการชาได้
ครับผม
นะครับ
เอามาชง
แล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความปวดหัวยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ
นะครับ
ฮะชา
ใช่เอามาชง มาไตรมาสสุดท้าย
ข้ามครับ
อ๋อผมไทยเลยมีอาการเจ็บไข่ฮะไข่แตก <laughs> ไม่ใช่
โอ้ยเอางั้นเลยทีเดียวอ่ะ
Ace of Fire
ครับผมของผมเป็น Nine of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  Coin
ไหนนะ
Coin
ตกใจ
Nine of Coin <laughs> กับไข่แตก
<laughs> ลามก
Nine of Coin กับไข่แตกโอเคถูกแล้ว นะครับแล้วดูดิดูชูหัวขึ้นมาแบบ ชูหัวซะสูงเชียวเนี่ย
อะไร
งู
อ๋อ
เขาบอกว่าช่วง คิดไม่ออกเลยนะตอนนี้
อ้าว
เอาหาเวลาคิดขอเวลาคิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ผิวหนังโรคผิวหนัง
ผิวหนังเหรอเขาบอกเป็นไปได้เพราะมีลักษณะของไฟอยู่ด้านหลัง่
ใช
นะครับอันที่สองคือในเรื่องของลักษณะของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ นะครับช่วงนี้จะเป็นมากเป็นพิเศษครับเพราะฉะนั้นหมอนวดจะขายดีครับ
ครับ โอเคหมอนวดแผนไทยนะฮะ
หมอนวดกะ
ไม่ หมอนวดแผนไทยโพไซดงโพไซดอนอะไร
<laughs> อันนั้นหมอนวดโรมันเลยนะเนี่ย
<laughs>
โปไซดอนเนี่ย
มาเรียบร้อยไปสำหรับเรื่องสุขภาพ สำหรับคำใดที่มันเป็นลามกอะไรไปก็ฟังคำข้ามนะครับติดคำขำ ไม่ <laughs> ต้องไปคิดอะไรเยอะ
ฟัง ใช่ครับผมแต่ถ้าใครชอบก็วนกลับไปนะครับ เสื่อมมาก
มาถึงเรื่องสุดท้ายคือเรื่องที่ขาดไม่ได้สำหรับคนไทยของเรา
เรื่องอะไรครับเรื่องชาวบ้าน
เรื่องของการโชคเลือด
อ๋อ
โชคลาภ
ไม่ใช่เรื่องชาวบ้านหรอกคนไทยขาดไม่ได้
<laughs> โชคลาภโชคลาภ
โอเคครับอ่ะมาต่อครับ
ในไตรมาสแรกโชคลาภของลัคนาราศีสิงห์จะเป็นยังไงในปี 2560 ครับ
ครับเปิดมาของผมด้วย Queen of Wands ครับ
ของผมมันก็จะเป็น2เหรียญ
เซิร์ฟ2เหรียญก็ Queen of Wands นะครับผมเขาบอกว่าในช่วงนี้เราคิดอะไรได้ขอให้มั่นใจในตัวเราเองนะครับแล้วเราจะได้โชคครับ
ในไตรมาสที่2ครับ
ครับ
7อะไร7เหรียญครับ
Wheel of Fortune ครับ
มาเป็นยังไง
ถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยจะได้โชคแล้วล่ะ
มีแล้วนะ
มีโชคครับผมช่วงนี้จะมีโชคค่อนข้างชัดถึงชัดเจนมากที่สุด
ช่วงเดือน3ถึงเดือน6
ถูกต้องครับยิ่งถ้าเป็นช่วงนี้เนี่ยเราได้ทำบุญทำทานเยอะๆจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของบารมีทำให้เรามีโอกาสได้โชคมากครับ
ปล่อยนกปล่อยนก ปล่อยนกนะในรูป
ใช้ก็ปล่อยสัตว์ละกัน
ปล่อยสัตว์
ไม่ต้องถึงขนาดเป็นนกก็ได้
ปล่อย
นะครับ แต่ถ้าบอกว่าจีบใครแล้วแห้วเนี่ย
ไม่ถือว่าการปล่อยนกนะ
ไม่เรียกว่าเป็นการปล่อยนกนะครับ
มาแล้วครับในช่วงไตรมาสที่3เดี๋ยวแททูครับ
ครับผม10 10 10 10 10 10เหรียญครับ
8เหรียญ
สำหรับ8เหรียญ รอบนี้ตอนแรกผมกำลังจะพูดบอกว่ามีโชคแต่พอไพ่8อีไพ่แทททูที่อยู่ด้านหลังเนี่ยไพ่8เหรียญมันแปลว่า มองคนอื่นมีโชคแล้วอิจฉาเขาแล้วกันนะคะ แปลว่าเพื่อนจะมีโชคครับผมสะกิดเพื่อนข้างๆครับเหมือนมึงจะมีโชค แต่กูไม่ได้ เพื่อ
ไม่รู้ดิ คนรอบตัวมีหมดตัวเองไม่มีน่าอิจฉาจังทั้งที่ตัวเองเคยมีนะแต่ในช่วงไตรมาสที่3จะไม่มี
เนาะ ถูกต้องครับ
นี่ไงสังเกตที่แทททูที่หัวเขา
ครับผมต่อมาของผมเป็น The Moon ครับ
ของผมก็จะเป็น The Star มาคู่กันเลย
เฮ้ย Star กับ Moon น่ะความหมายของมันคืออะไร นะครับสำหรับ Star และ The Moon นะครับผมหุ้ยมันขึ้นมาพี่พอดีตรงคานตรงเสาพอดีเป๊ะเลยดวงตาของมัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดบอกว่า
ว่า
ถ้าเราชวดมาหลายงวดแล้วจะเริ่มเป็นทีของเราแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้นี้เราบอกว่าเพื่อนได้ใช่ป่ะ
ถึงตาฉันแล้วเมื่อกี้นี้เพื่อนได้ตึงเห็นไหม
นะครับ
ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นในช่วงของไตรมาสที่4ก็จะมีโชคให้เหมือนกันแต่
แต่อะไรฮะ
ถ้าช่วงนั้นได้ในไตรมาสที่4มันจะได้แค่ไม่เกิน2งวดเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าหากเราได้ครบ2งวดแล้ว
ให้หยุดซะ
ให้หยุดซะไม่งั้นแล้วมันจะเทออกรัวๆครับ
ครับผมเรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับ การพยากรณ์ดวงชะตาประจำปี 2560 ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ
ครับ
และเช่นเคยผมจะฝากไว้ตอนท้ายในการคำนวณหาลัคนาราศี
อืม
วิธีการหาลัคนาผมได้ฝากลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนี้
ครับ
นะฮะให้ไปเปิดที่ลิงก์ดูแล้วคุณจะรู้ว่าคุณลัคนาอะไรเพราะการพยากรณ์ดวงชะตาต้องใช้ทั้งลัคนาและราศีครับ
ถูกต้องครับผมเพราะว่าลัคนาและราศีจะเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกันนะครับ
นะครับ
ไม่งั้นแล้วเนี่ยคนที่มีราศีเดียวกันก็จะเกิด
เหมือนกัน
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเหรอครับผมมันก็คงจะ
มันเป็นไปไม่ได
ไม่ขนาด้นั้นครับผม
นะฮะมันอยู่ที่การใช้ชีวิตด้วยนะ
จริงครับ
สำหรับวันนี้ผมและก็หมอเมทต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อที่จะทำนายให้ลัคนาราศีอื่นๆ
ครับ
ก่อนที่เราจะหมดเสียงนะฮะ
ใช่ครับแหบกันหมดแล้วครับ
ไว้เจอกันใหม่ในลัคนาราศีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ